อาหารเช้าวันนี้จะเป็นข้าวโพดหมัก โรยด้วยใบมันสำปะหลังตากแห้งนะคะ ของชอบเด็กๆเลย ส่วนทางนู้นจะเป็นทางปาล์มค่ะ ไว้ให้เขาเดินไปแทะกินเล่น ส่วนทางนี้จะเป็นคอกแยกให้เด็กๆ เพราะว่าเด็กๆจะแย่งตัวโตกินไม่ทัน ก็จะมีเข้ามากินตรงนี้บ้าง แล้วก็กินอยู่กับตัวโตบ้าง แบบนี้นะคะ แบบนี้ก็คือปีนเกลียว ไม่อยากเข้าคอกเด็ก นี่ค่ะ อยากมาปีนกินกับผู้ใหญ่ แล้วก็จะโรยอาหารเม็ดให้เขาด้วยนะคะ อันนี้ตัวผู้ หนุ่มประจำฟาร์ม สิบเอ็ด เดือน ใกล้จะขวบแล้ว ยังไม่บึกเท่าไหร่ อร่อยไหมจ้าเด็กๆ ส่วนน้องเล็กของฟาร์มไม่มาสนข้าวโพดเลยนะคะ ชอบกินปาล์ม ปล่อยมาปุ๊บจะวิ่งไปทางปาล์มก่อนเลย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ